อ่าไม่เกินหนึ่งเดือนครับ นะ ไม่โคนเน่าก็รากเน่ารุ่นนี้
นี่ นี่สองสองต้นนี้สองสองหลุมนี้ของลุง ของลุงฟื้น
ต้นนี้ครับ
ของพ่อฟื้น
ต้นนี้ อ่าดูสภาพใบอ่าใบยังชี้อยู่เอาแต่การถมดินนะโอ้ยปลูกแบบนี้ก็ปลูกเป็นเนาะ นะครับอันนี้เขาเรียกว่าปลูกแบบตามมีตามเกิดนะ นะมันก็จะได้ตามมีตามเกิดแหละ
สองหลุมนี้ลุงลุงฟื้นลุงฟื้นสองหลุมนี้
ว้ายมาอยากจะเชื่อแม่นางหมอนกิ่ว เกิดมาตั้งแต่เป็น ผู้เป็นคนมาเพิ่งเห็นนะครับปลูกกล้วยในแนวเอียงแบบนี้นะครับนะ นอนไปกับพื้นเลยครับนี่ออกยอดแล้วนี่ดูดู
เพิ่นมาขิงอะเด้
โอ้โผล่มานิดหน่อยแล้ว แล้วใช้เท้านะครับขึ้นเหยียบนะครับ น้ำหนักตัวมันแปดสิบกิโลนะครับเหยียบย่ำลงไปเรียบร้อยครับ
เป็นตรวจนะ
โอ้โห เอียงอีกแล้ว ป้าที่ขึ้นเหยียบด้วยตามคลิป
ย่าตัวไหนจะปลูก
สามต้นนี่แหละ
โอ้สงสัยจะไม่รอดครับ
สามต้นมอนเองแรงนี่บ่
แมง
สงสัยจะไม่รอดครับไม่มีทางผุดทางเกิดเลยอย่างนี้ ไม่ได้ผุดได้เกิดครับ
หืมปากบ่ออกเลยบุดา
รอรอดูตอนมันเป็นลูกลุงอย่า
ย่าจะว่าเป็นอะไร
มันจีพอเป็นลูกอยู่บ่ล่ะ
เพิ่งตัด อย่าเพิ่งตัดสินตอนนี้
ว้าวว้าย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 
สามหลุมสามหลุม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตัดสินตอนนี้ลุง
ว้าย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 
อย่าเพิ่งตัดสินตอนนี้เลย
เขาปลูกกันงี้เหรอปลูกกล้วย ประเทศชาติไทยโอ้ประเทศไทยเอ้ย
อย่าเพิ่งตัดสินตอนนี้
นะ
ถ้าปลูกแบบนี้แบบมันขึ้นมันจะเป็นอะไรยะ
นอมันเยอะ
พูดเหยียบมันพร้อมบ่นี้
ไม่อยากจะเชื่อ
ไม่รู้เหมือนกันค่อยก็ค่อยก็ลืมว่าค่อย
โอ้ ยไม่อยากจะเชื่อครับ
เขาบอกค่อยปลูกต้นไม้ไผ่
ปากก็บอกปากก็บอกว่าผู้ใดเกิดก่อนกัน โอ้ว้ายอันนี้อะไรดิ
อันนี้แบบมืดนะไม่ใช่ค่อยเด้อ
อ่าอืมอันต้นนี้บอกที่ลากมานี่
เอาลากมา
เอาลาก
เฮ้ยลากทุกต้นครับ
ยกมาไม่ได้ต้องลาก
ลากเลยพี่บอก
เฮ้ยลากทุกต้นครับ
โอ้ลากนี้ไปเพราะ
ต้องลาก
มันหนักใช่ไหม
ไม่สูตรของเขาน่ะคือลากไป
อ๋อมันหนักมันหนักมันหนักเขาบอกว่ามันหนักเวลาผลผลิต
เขาจะ
อ่
มามันจะ
บอกว่า
มันหนัก
ามันแตกยอดละมืด
ไหน ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งครับเหี่ยว
เขาเจ้าบอกว่าลากไปนะเครือมันจะยาว
โอ้ เครือมันจะยาว
แม่นแต่ลูกบ่มี
ลูกบ่มี
โอ้ตัวนี้ถมแบบเอาหัวลงเนาะปล่อยหัวลงอ่า
เอาหัวลง ปัก
หัวโพดอ่ะนะ
ปักไม้ไว้ให้พร้อมเด้ยานจะมาถมมัน
ปลูกกล้วยเอาหัวลงอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะต้องตัดให้สั้นนะ
สั้นครับ
จากโคนจากโคนมาถึงปลาย
สั้น
คืบหนึ่ง
กล้วยที่ตัดประมาณคืบนึงอ่าได้
เออนั่นแหละมันทำแบบนั้นแหละมันตัดหัวเขาโล่เลย
อ่าอย่างนั้นได้แล้วก็ แล้วก็เอาปลายมันลงเอาหัวโคนขึ้นโคนขึ้นก็ให้โผล่ขึ้นมาหน่อย ให้โผล่ขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามันจะออกตรงนี้อ้อมนี้
แมนบ่
อืม
บัวโพครับตัวนี้
บ่โพค่ะเลิกเป็นเลิก
ไม่โผล่ก็จะใช้เวลานานหน่อยเพราะกล้วยมันจะใช้เวลาในการผุดขึ้น
เพื่อมันจะแทงกันได้
แต่ถ้าเราปลูกไม่ลึก นะปลูกไม่ลึกกล้วยมันจะขึ้นหน่อไว
แมนบ่
อันนี้บ่อยากให้มันเป็นนอบ่อยากให้มันขึ้นโคน
กล้วยปลูกที่ไหนก็ไม่เกินสามปีต้องปลูกใหม่
ครับมันขึ้นโคน
แม่นบ่
ปลูกที่ไหนก็จะขึ้นโคนไม่เกินสามปี
อ๋อปลูกลึกก็
เก็บผลผลิตสามครั้งแค่นั้นแหละ
ลึกก็ขึ้นโคนคือเก่าบ่ลุง
โอ้ เจ้าก็สร้างกล้ามาสอนข่อยเนาะเจ้าเนาะ
อ่ะไว้อะไรสามวินาทีนะ
คอยเกิดก่อนจ้ะ
ข่อย
ฮะอันนี้อันนี้ไปแล้วไปแล้วหนึ่งนี่
ไอ้จิโก
เฮ้ย
ข่อยไม่เคย
ไว้
จิโก
เห็นเลย
ไปแล้วหนึ่งเนี่ยไว้อะไร
ว่าไปไป
เนี่ย
สามวินาที
ตัวนะ
ดูคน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 ญี่ปุ่นไม่เคยเห็นปลูกแบบนี้นะ
ปลูกกล้วยเหยียบนอน อ๋อไม่
ไม่ไม่หยอกเฉย
แส แสแสดงแม่นาง
ไม่เห็นไม้มันปักไง
แสดงแม่นางหมอนกิ่วเนี่ยเคยปลูกมันอยู่ที่กกอกคิดว่าตัวเองปลูกมันนะเนาะ
อ่า
เมียน
โอ้อย่าเจ้าจะมาสบตาข่อย
ไม่ใช่
เหยียบทั้งอื่น ว้าวยังมายังมาสบตาข่อยอีกอยู่
อ้าวข่อยถามว่าแม่นเจ้าถามข่อยเออแม่นข่อยว่า
เจ้าอย่ายับเข้ามาเจ้าอย่ายับเข้ามาพยายามห่างค่อยไว้
เอาห่างระยะห่างเราต้องเว้นระยะห่างบ่ เว้นระยะห่าง
คุณเด้อีกต้นหนึ่งค่ะ
วันเวลาผ่านไป
คนละสามหลุมได้
ลุง นั่น
คนละสามหลุมได้
โอ้
อันนี้มันน้อยๆก็เลยต้องตัดนี่
อ๋อโอ้อันนี้ก็แม่นบ่นี่
แมน
แม่น
อ๋อ
บ่แม่นนอนเอาไม้เด้อน่ะนอกกล้วยเด้อน่ะ
โอ้หน่อไม้ หน่อกล้วยบ่
แม่น
จริงปลูกกล้วยเขาเขาจะไม่ตัดตรงนะตรงปากแผลมันเนี่ย
เอาบอก บอกบอกอีกบอกมืดจะปลูกอีกเดี๋ยวบอกมืดว่า
ปลูกกล้วยเนี่ยเขาจะไม่ตัดตรงปาก
มันก็บ่ได้ตรงเลยล่ะนะ
เขาจะตัด
ตัดเฉียง
เฉียงนิดนึงเพราะว่า
ไม่ให้น้ำมันขัง
น้ำอ่าน้ำน้ำในกล้วยมันจะมีเยอะถ้าอยากถ้าตัดตรงปุ๊บน้ำมันขึ้นมามันก็จะลงไปที่เปลือกเหมือนเดิมมันจะทำให้ปากแผลมันเน่า
อ๋อ
มันเกิดเชื้อราก่อนที่มันจะงอกอย่างเงี้ย
อ๋อ
นั่นเห็นบ่
ถ้าเป็นตรงๆเนี่ย
บ่ได้ตรงเลยนะเอียงเลย
โง่
อ่าถ้าตัด
นะ
เอียงบ่
ตัดตั้งตัดเฉียงกว่านี้นิดนึง
อาเชียงอยู่
โอ้บ่ถือกันเนาะ
ตัดเฉียงสี่สิบห้าองศาก็ได้
อืม
เวลาน้ำมันผุดขึ้นมาตรงกล้วยเพราะกล้วยมีเปอร์เซ็นต์น้ำมากมันจะไหล
เอา
อ๋อ
ออกไป
อ๋อ
ให้ค่อยถือแหน่
ถ้าตรงมาจากตรงนั้นแผลตรงนั้นจะเกิดเชื้อราก่อน มันจะทำให้กล้วยออกยาก
ดู
ถ้าตัดตรงนะคะ
ดู
อันนี้
มี
ดูคนญี่ปุ่นไม่เคยเห็น
ของย่าใช่ไหมฮะ
มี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 หม่องว่างอยู่ด้วยนะจักสามหลุมแน่แข่งกันนะ
โอ้เดี๋ยวจะทำให้ดู เดี๋ยวจะบอกว่าโอ้ impossible
โอ้เลย
โอ้ ยประเทศไทยเขาจะปลูกใหม่เด้
อย่าอย่าเจ้าอย่านะ
อย่าเฮ็ดมันสิผิดสูตรคอย
อันนี้เขาปลูกตอนเมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
เออ เอา
เฮ็ดมันสิผิดสูตรคอยอย่าไปเฮ็ดล้ำคอยได้
โอ้ยไม่อยากจะเชื่อว่า
ปืนใหญ่ปืนใหญ่
ไม่อยากจะเชื่อว่าคนอายุปูนนี้จะปลูกกล้วยแบบนี้โอ
มัน มั้นจะผิดสูตรคอยอย่าไปเฮ็ดใหม่ได้
ป้าค่อยเห็นเจ้าเหยียบ
ข้อยก็นึกว่ามันปลูกกอไผ่ที่แรกข้อยก็
ค่อยก็
เงียบไปก่อน
ค่อยก็โอละนอแล้วเห็นเจ้าเหยียบเนี่ย ป้าเกิด จากท้องพ่อท้องแม่มาอีพ่ออีแม่เขาบ่เคยเห็นมันปลูกกล้วยแบบนี้ ปลูกอย่าง
ข้อยเห็นแต่เขาเจ้าปลูกกอไผ่กับไอ้
แม่น
ตะไคร้จั่งซี้
แม่นบ่มืด
แม่น
กอไผ่เขาปลูกเอียงถูกต้องอันนี้ปลูกกล้วยเขาจะปลูกแนวตรง
โอ้
ปลูกกล้วยเขาบอกว่าปลูกได้ตลอดทั้งปีบางคนเข้าใจผิดไปปลูกกล้วยหน้าแล้งห้ามปลูก
อ๋อ
เขาเรียกคนหัวโบราณเนาะ
บ่
กล้วยมันปลูกได้ตลอดทั้งปี
เจ้าว่าจังไหนเบิ่งดูปี
เพื่อน
ผ่านไหม
ครับ
มือเพื่อน
ผ่านไหม
มาดูแลปู
เจ้า
ต้นต้น
กล้วย
มือเพื่อนเจ้าว่าจังไหน
นี้นะ โอ้กล้วยออกใบแล้วครับกล้วยออกใบแล้ว
เป็นใบอะไร
โหระโหระพา
กล้วยออกใบแล้วนี่ อืมกินโหระพา
เป็นโหระพา
โน่นมันไปเกิดใหม่แล้วโหระพาในกระถาง
โหระพากระถางละตกนั่นไปแล้ว
มันไม่ตกมันโดนมันค่อยโยนลงไปเอง
มืดอันนี้เหรอที่เด็ดกินอะไร
ไม่เด็ดกิน
ใช่ไหม
ไม่ได้กิน
ที่เป็นหนามๆใช่ไหม
ไม่ใช่
กินซะ
เหมือนกัน
ไม่เหมือน มันไม่มีหนาม อันนั้นเป็นหญ้า
แล้วต้นมันอยู่ไหนอ่ะ
เคี้ยวเลยเคี้ยวเลย
ไอ้ส่วนตรงนี้ผมเป็นคนปลูกไว้นะเนี่ย
อะไรพากัน
ประมาณนี้นะครับ
เขียวขจี ได้ไหมลุง ผ่านไหมลุงพัน
ต้นนี้
ตะครบ
ต้นตะครบหาไม้มาค้ำไหมลุงพัน
กบกับปลูกแนวนอนคือกันนอน
โอ้ยดาดา
ไม่ใช่ค่อยปลูกได้อันนั้นดาดาได้อันนั้นดาดา
อันนี้
ดาเรามีสูตรสมัยใหม่นะ
มาค้ำ
โอ้ย
ผมเอาไม้มาลุงพัน
โอ้ยแตนเด้อพี่น้องเอ้ยไปหมุนเท่านั้นเด้อ
บ่ต้องอยากเข่ามันเข่าทั้งพี่ดอก เอาของไผของมัน
บ่ได้เขาเฟรมก็ขอให้ส่งเสียง
ไม่ไม่พังหมดแล้วบ่
โอ้ยหมดได้มันพังแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหากินกินกินมาอะไรเดี๋ยวหา
เห็นบ่ล่ะมื้อนี้
นั่นนั่นนั่น
โอ้ยพูดจิโก
นี่ก็
จิโกมาแล้วนั่นนั่นนั่นต้นไม้น่ะขึ้นรถต้นกระดาษน่ะเพื่อน ต้นกระดาษน่ะขึ้นไปไม่ยางเลย
เฉพาะการเอาตัวนี้มันรอดสิก่อนเพื่อน
ป้าไม้จิโก
มามา
คำนี่เหรอครับลุง
ค่อยนึกว่าสิไป
คำนี้บอกอันนี้มัน เห็นมันยังไงก็นึกว่ามาค
ลุงลุงเหลียวเบิ้งเหลียวเบิ้งนี่จะปลูกใหม่อยู่นั่นน่ะ
เออคือนะ
อย่ามาปลูกได้ ถ้าปลูกกับปลูกพุ่นหลุมต่อไป
เออต้องแบบนี้สิ
ว่าเราแข่งกันแล้วว่าใครจะลูก
ว้าย ข่อยก็บ่ได้บอกแล้วข่อยก็ตัดคู่ต่อสู้ไปหนึ่งคนแล้วแหละเนาะ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ
มายังก็บ่เห็นน้ำเขา